สวัสดีทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูม
เราสามารถเลือกความสุขได้ด้วยตัวเอง
ใช่ความสุขที่คุณเลือกเองอ่ะ
เออ
โอ้โหดูโอ้โห
โอ้ยเนื้อมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
กินกับหมูคืออร่อยมากเลยอร่อยดี
โอ้ห้างใหม่ด้วย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Central Park นะฮะทุกคนแล้วก็มาทานร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งที่พิเศษมากร้านนี้ชื่อว่า Kiwamiya เป็นร้านมาจากฟุกุโอกะใครไปญี่ปุ่นก็คือต้องต่อคิว2 ชั่วโมงต้องเป็นคนมีความภาคเพียร นะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยมี review ไปร้านหนึ่ง
ใช่
นะที่แบบเป็นร้านดังเลยแล้วก็มาเปิดที่เมืองไทย
ที่ ใช่
ที่ central world
ใช่แล้ว
ตั้งแต่เราไปถ่ายร้านนั้นอะ บูมเห็นว่าแบบมันจะมีร้าน feel ประมาณแบบเนี้ย แฮมเบอร์กย่างถ่าน
เปิด ไปเรื่อย
hamburg ย่างเตาเอง hamburg อะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้กระแส hamburg ในบ้านเรานี่แม่งแรงจริงเขาก็เลยเอาเข้ามาเมืองไทย แล้วมาเปิดสาขาที่แรกที่เซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ ร้านคู่แข่งเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ เรียกว่าสูสีคู่คี่ แต่ว่าร้านนี้ร้านใหม่แบรนด์ใหม่เรายังไม่เคย review แล้วก็พามากินด้วยกันซะหน่อยพร้อมกับการมาห้างใหม่ด้วย
ๆใช่
นะ คือเมนูที่เนี่ย มันจะมี2อย่าง คือ hamburg กับสเต็กเลือกได้จะเอา hamburg อย่างเดียวสเต็กอย่างเดียวหรือผสม
combo ก็ได้
แล้วก็มีไซส์แบบเป็น S M L ข้าวซุปสลัดเนี่ยเติมไม่อั้น
ใช่ไหม อ่า
แล้วก็มีพร้อมกับของหวานด้วยมาตอนจบ
อืม อืม
สวัสดี
สวัสดี
พอเป็น hamburg เป็นสเต็กเนื้อรีบมาเลยนะเราเนี่ย
เออไปร้านก่อนหน้านี้มาแล้ว
ไปร้านไหน
เออ ร้านที่ central world ไง
ร้านอะไรวะ
ร้านที่ central world ไง hamburg
อ๋อเออใช่เราไปกินด้วยกันไง
กินกันสามคน
ขอให้ได้กินนะเนาะ
ไม่ตื่นใช่ ห้างใหม่ด้วยมาเดินห้างใหม่ยังไม่เคยมา
เออใช่
เออไม่เคยมา
นันยังไม่เคยมา
ได้มาห้างใหม่
ร้านญี่ปุ่นเนี่ยต่อคิว2 ชั่วโมง ร้านเนี้ย เขาบอกว่า ต่อคิวไม่ต้องต่อคิวนานโอเคเขาจะรับลูกค้า walk in เนี่ยประมาณ 30% พวก
ส่วนหนึ่ง
walk in นี่แน่นอนต้องต่อคิวนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย 70% เนี่ยคือเขาให้จองโต๊ะผ่านเว็บไซต์มาก่อนได้ search Kiwamiya ก็ได้ แล้วก็ตรง Google Map ที่มันขึ้นมา มันจะมีคำว่า Find a Table อยู่
ก็กดเลย
กดปุ๊บแล้วมันจะเข้าไปที่ลิงก์มันเลย แล้วมันจะมีให้เลือกได้ว่าแบบ
วันไหนอะไรยังไงจิ้มวัน
จองวันมากี่คนกินกี่โมง
เวลากี่โมง
เขาจะไม่ได้เปิดให้จองล่วงหน้านานมากมันจะล่วงหน้าแค่ประมาณสักเดือนกว่าๆเราก็อาจจะเลือกแค่มันสมมุติว่าตอนนี้เดือน
ใช่
September ก็จะจองถึง
อืม
October เดือน October ก็จะจองถึงประมาณแบบ November December ประมาณนี้
ไม่เหมือนบางร้านแบบ2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนั้นก็
เออ นานหน่อย
ร้านอะไรวะคุ้นๆจังเลย
คุ้น
วันนี้ไม่ได้มาด้วย ระหว่างรออาหาร เขาจะมีกิจกรรมให้เราทำก่อน ก็คือมีจาน 6 ช่องแบบนี้ มีซอส 6 อัน เราก็ เอามาใส่ไปก่อน เพราะยังไงเราต้องชิมทุกอันอยู่แล้ว
แต่พี่บองกินอย่างเดียว
อะไรเกลือ
เราต้องใส่เกลือทุกช่องเลยไม่ใช่ ได้
นี่ก็ติดเค็มติดเค็มอย่างเดียวเลย อันนี้ standard ที่สุด Kiwamiya ซอส ส่วนตัวนี้ชื่อ Kiwamiya sweet ทาเระ เขาบอกว่าซอสหวานเนี่ยเป็นตัวแรกสุดที่เราควรจะกิน
อืม
บอกว่าอยากให้ลองอันนี้ก่อนเลย อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลย
รอ
ในเก๊ะมันจะมีโพยอยู่ทุกคน ให้ดูโพยจากในเก๊ะได้ แล้วบอกว่า step 2เนี่ยให้ตามด้วยซอสเนื้อ ซึ่งก็คืออันแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วก็มีอันนี้ซอสหัวหอม onion sauce แล้วก็ มีเกลือ เกลือมาเป็นเครื่องเลยกดเอา
เนี่ย
แล้วก็มีสองอันสองซอสสองอันที่เป็น Thailand Exclusive คือ yuzu pepper ponzu อันนี้เป็น Thailand Exclusive คนไทยชอบกินเปรี้ยว และอีกอันหนึ่งก็คือ Thailand Exclusive เหมือนกัน คือ chili oil คนไทยชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยว นี่เราก็จะได้เป็นซอส6ช่องแบบนี้นะ นี่คือไม่มีอะไรกินก็เลยเริ่มชิมซอสกันแล้ว
เราก็ชิมซอสไปก่อนเราจะได้รู้ว่าคือเรานึกรสชาติ hamburg เข้าไปเราก็จิ้มซอสตาม
อ๋อ
เออ
นี่ไงเราย่างแบบนี้เขาย่างอยู่เขาโต๊ะข้างๆเราได้กลิ่นแล้ว
เราได้กินแล้วเรารู้แล้วรสชาติเป็นยังไง
เรา แล้วเราจิ้มซอสเอา
เราจิ้มซอสตามเลย
อันนี้ นี่ ผมให้ดู พอเราสั่งอาหารเสร็จแล้ว พี่เขาจะมา ปั้นที่โต๊ะแบบนี้สวัสดีครับ
<laughs> จะเริ่มเลยนะครับ
เชิญเลยครับผม
เริ่มนะครับ
นี่ มันจะต้องมีพิธีการปั้นเนื้อ hamburg ที่โต๊ะเราแบบนี้ หิวยังหิวยัง พอเขาเริ่มมาปั้นข้างหน้าเรา
แค่ตีอย่างนี้ได้ยินเสียงก็
แค่ได้มี sound effect เราก็เริ่มรู้สึกถึงน้ำย่อยที่มันกำลังเดินผ่านกระเพาะอาหาร
ทำย่อยแล้วมาละมาละตรงนี้มาละ
น้ำลงน้ำลายมาแล้ว
มาละมาละ สู้
นี่ อันนี้ที่เราสั่งก็จะเป็น hamburg 160 กรัม 2 ชิ้นนะ
มีเดียม
เป็นไซส์ M ไซส์ medium
มันจะมีไซส์ S 120 กรัม
320
ไซส์ M 160 กรัม 420 ไซส์ L 200 กรัม 490 แล้วก็ไซส์ XL 320 กรัม
690
690โอ้ไซส์ XL คุ้มเลย
จริง แต่ว่าต้องกินให้หมดนะ 2 เท่าของอันเนี้ย
เออเท่านึงอะ
2 เท่าของอันเนี้ยเหมือนเอา 2 ก้อนรวมกันอะแล้วกลายเป็นไซส์
สองก้อนรวมกันนะ
XL แล้วก็จะ top ต้นหอม format ของที่เนี่ย คือเขาจะย่างมาให้เราประมาณ 30% แบบนี้
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง แล้วก็จะเสิร์ฟ top ต้นหอมแบบนี้ แต่ทีนี้เราเนี่ยจะทำการย่างต่อเอง ว่าเราอยากได้ความสุกแบบไหน
เราสามารถเลือกความสุขได้ด้วยตัวเอง
ใช่ ความสุกที่คุณเลือกเองอ่ะ
เออ
คือเขาเหมือนอยากให้เรามีส่วนร่วมกับการเลือกย่างสเต็กของเราย่าง hamburg ของเราเอง แล้ว เทคนิคหนึ่งก็คือเราบิเป็นชิ้นเท่านี้
อืม
แล้วค่อยๆย่าง ย่างเสร็จปุ๊บก็กินเท่าที่เราอยากจะกินได้เลย
อันนี้ จะได้แบบร้อนๆตลอดเวลา
ใช่แล้วเขา detail นะ ตะเกียบเนี่ยให้มา2อันตะเกียบเหล็กเอาไว้ย่าง
อืม
ตะเกียบไม้ไว้คีบเข้าปาก
ชิมเนื้อก่อนนะ
บอก ชิมแบบไม่ต้องจิ้มก่อนเลยไหม เป็นไง
เนื้อมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ดีเหรอ
ดี ฉ่ำเนาะ จุยซี่จุยซี่มากมาก
จูซี่ กลิ่นเนื้อมันดีมากเลยว่ะเหมือนเขา mix เนื้อมาแล้วว่าแบบเนื้อแดงประมาณนึงไขมันประมาณนึงอโรมาไม่ได้แบบพุ่งทะลุเกินไป กำลังดีเลยกำลังดี นี่ทำอะไรอ่ะ หมูสับเหรอ หมูสับเหรอนัน
พี่
แกงจืดเหร
มีความบีได้แค่นี้หนีบได้แค่นี้
อย่างทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใช่
จะได้กินหลายๆคำต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะบอกว่าข้าวเขามี story นะเว้ยพี่บอมสายพันธุ์ชื่อว่าฮิโตเมะโบเร
อ่า
พันธุ์พิเศษจากจังหวัดมิยากิหุงด้วยหม้อฮากาเมะแบบญี่ปุ่นโบราณโดดเด่นด้วยเมล็ดข้าวเงาใสเนื้อนุ่มกำลังดีหวานธรรมชาติ
มันยังไง โหสุกหน่อยอร่อย
ใช่ บูมคิดเหมือนกัน
อืม
สุกนิดนึงกรอบๆนะ
อร่อย
อร่อยหลายๆคนแบบว่ากินสเต็กอ่ะอาจจะแบบคิดมาในมุมแบบว่าอุ้ยต้อง rare medium rare hamburg นะ ลองคิดถึง smash burger
อืม
กินแบบแผ่ๆกดแน่นๆกรอบๆนะ
สุกหน่อยแนะนำเลย
เกลือวาซาบิ
อร่อย
อร่อย ซีอิ๊ววาซาบิก็ได้
ใช่
คือให้กินไอตัวที่มันเป็นเขียนว่าซอสเนื้อ Kiwamiya มันจะเป็นเค็มๆแล้วก็
ซอสหวานเขาก็อร่อย
แต่ซอสหวานมันไม่ค่อยไปกับวาซาบิ
อืม
มันเค็มไปด้วยกันมากกว่า
เมื่อกี้ได้ชิมซอสปองสึ
ยูสุพอนสึ
ยูสุปองสึ
เป็นไง
อร่อยอร่อยเลยมันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆ refreshing
เหรอปรุงชิมเลยดีกว่า
นะอร่อยนะ
ไม่น่าตอนนี้มาเลย Thailand only
เออ
เปรี้ยวๆหอมๆสว่างสว่าง
คนประเทศนี้ชอบแน่ๆ
แล้วบูมชอบเตาเขามากเลยอะเตามันร้อนสะใจมากเลยคือเขาเอาเทปปันเตาเทปปันอะฝังลงไปบนโต๊ะแบบนี้เลยแล้วมันร้อนมากเลยเตาแบบนี้อุณหภูมิแบบ200กว่าองศาแล้วตรง setup ที่เป็นเคาน์เตอร์อะเขาทำเป็นเตายาวตลอดแนวเคาน์เตอร์เลยน่าจะต้องออกแบบเตาขึ้นมาใหม่ออกแบบโต๊ะขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำ
อ่า
hood ดูดควันเรียงเป็นเส้นเลย
อืม
แล้วตอนนี้พี่ๆเขาทำอยู่คือเขากำลังเอาสเต็กมาย่างนี่พอเป็นสเต็กอ่ะเขาจะโรยเกลือพริกไทยในอัตราส่วนที่ถูกต้องมาให้เราแล้ว
ที่ดู ดีมาก
อันนี้เขาก็จะให้เราเลือกว่าอยากกินความสุกเบอร์ไหนก็ไปต่อได้เลย ดูความโอ้โหดูโอ้โห โอ้โห สเต็ก เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับกระเทียมทอด
ใช่
แล้วเวลาจุ่มซอสหอมกระเทียมทอด
เหรอ
ลองดิ ซอสหอมแล้วก็กระเทียมทอดไปด้วยกันมากเลย
สเต็กหมดอะลองกันนะ
น่าเอาไป นี่ชิ้นหนึ่ง
Thank you คุณแขกขี
ทำไมนะ
ข้าวอร่อยมาก ข้าวเวลาแบบกินกับเนื้อที่ย่างมาอร่อยอร่อยอร่อย
ตอนนี้เราจะทำหมูต่อด้วยเมนูชื่อทงเทกิ
โอ้นุ่มนุ่ม
ชิมหน่อย
ปึ๊ดเลย
มีรสชาติแล้วด้วย
เอออร่อยเลยอ่ะ
อร่อยแล้ว ยังไม่ต้องทำอะไรเลยมันเป็น feel แบบ pork chop ดีๆสเต็กหมูดีๆเลยอ่ะ
ใช่ ซูวีมาแล้วไง
บางคนอาจจะมีความคิดว่าแบบอ้าวถ้าต้องย่างเองเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนที่เขาทำหรือเปล่า
อะไรยังไง
จริงๆเขาทำให้มัน foolproof มาแล้วระดับหนึ่งมา finish ในเตาเฉยๆที่เหลือไม่เยอะละ
โอ้ยอร่อย
ใช่ไหมเหมือนกับกินมันเป็นซอสเลยอ่ะเพราะเขาราดซอสมาเต็มที่แล้ว
อร่อยเลยอ่ะ
นะ
กินกับหมูคืออร่อยมากเลย ข้าวข้าว ครบจบ
เขาบอกว่าอันนี้ Thailand exclusive นะ
อ่ามีไข่จี
ทามาโกะคาเคะโกฮัง
ใช่
เวอร์ชั่นของร้านนี้
อืม
เป็นผัดกับทรัฟเฟิล พี่เชฟจะทำการผัดข้าวแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วค่อยห่อไข่ทีหลัง เรียบร้อยข้าวผัดห่อไข่จริงๆต้องบอกว่าปกติเขาจะมาทำหลังจากที่เขาย่างเนื้อให้เรา
อืม
แล้วก็ให้กินด้วยกันเลย
ไปด้วยกัน
จริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบว่ามาห่างกันขนาดนี้
ขนาดนี้ ไข่หอมหอม
มันหอมเนยมันหอมเนย
ไข่หอมมากเออ
มันใส่เนยทั้งสองก้อนแล้วไข่เขาใช้เป็นไข่แดงปริมาณเยอะกว่าไข่ขาวอ่ะมันจะได้มีความแบบมันๆเยอะกว่า
ใช่ ไข่แดงสีสวยสวย
ปิดจบด้วยของหวานเขาก็จะเสิร์ฟเป็น ไอติม soft serve ฮอกไกโดนะฮะ นมมากอ่ะ
หอมนุ่ม
นม บทสรุปวันนี้คือจริงๆเมนูมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะมีแค่ hamburg กับสเต็ก แล้วมันก็ไม่ต้องเลือกด้วย อยากกิน hamburg ก็สั่งอยากกินสเต็กก็สั่งอยากกินผสมเขามีแบบว่าจัดชุด
อืม ใช่
combination ไว้ให้เราอยู่แล้วถ้าให้มาครั้งหน้าบูมจะเลือกไอ้ผสมอะบูมว่ามันกำลังดีความคิดเห็นบูมคือสเต็กอะมันเลี่ยนน้ำมันมันเยอะแต่มันอร่อยมันกินปริมาณน้อยหน่อยกำลังดีแต่ hamburg อะกินเยอะกว่ามันจะได้อิ่ม
ใช่
hamburg กับสเต็กอะรสชาติมันต่างกัน มันแบบกินอันนี้กำลังแบบเฮ้ยอยากกินอย่างอื่นอะก็แล้วก็กินสเต็กไงอยากกินอย่างอื่นอีกก็มากิน hamburg ได้ไงเอออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรตัดตัดดิ
แต่หมูอ่ะก็อร่อยมากเลยนะ หมูอร่อยจริงๆแล้วกินกับไอ้ข้าวทัฟเฟิลเข้ากันมากเลย
แล้วผมจะบอกว่าร้านนี้มันดีตรงที่ว่านี้แหละมันมีหมู
เออ
สมมุติว่ามากับเพื่อนที่ไม่กินเนื้อ
เออจริง จริง
แล้วแม่งเข้าร้านนี้ได้
โอ้
แล้วก็บางคนอ่ะ
หมู
ไม่ได้ชอบกิน hamburg อยากกินสเต็กเป็นชิ้นอ่ะ
อืมก็มี
มันก็รวมในร้านเดียวกันได้
ก็มี
ผมว่านี่คือข้อดีของเขาแล้วก็ เครื่องเคียงข้าวสองอัน ข้าวห่อไข่กับข้าวทัฟเฟิลพี่บอมเลือกอันไหน
ข้าวทัฟเฟิล
บูมก็เลือกทัฟเฟิล
ทัฟเฟิล
นั่นนะ
อร่อย
เลือกทัฟเฟิลเหมือนกันเพราะว่าทัฟเฟิลมีความเข้มข้นกว่ารสชาติเขาจะแบบกลมกว่าแล้วกินกับหมูอ่ะกินกับเนื้อที่มาเราอาจจะเติมพริกนิดหน่อยหรือไม่เติมก็ได้แล้วแต่ไม่ต้องจิ้มซอสอย่างอื่นละก็อร่อยละเออ
แล้วถ้ามาสี่คนสั่งอะไรดิ
คือถ้าถามบูมนะ hamburg มันต้องยืนพื้นคน
มันต้องคนละ
มันต้องยืนพื้นคนละอันเว้ย
อัน <laughs> จะมา XL
ไซส์ S เนี่ยคนละอัน
จะมา XL แล้วแชร์กันนี่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเหมือนอย่างน้อยทุกคนมีอะไรทำของตัวเองแบบ
เออ
ค่อยๆย่างไปนะ คำถามสำคัญคือชอบน้ำจิ้มอันไหนมากสุด
เอายูสุโคโชพอนสึอะแล้วก็ dip กับซอสเผ็ดแล้วก็กินเพราะว่ามันเป็นตัว special เฉพาะไทยแลนด์สองตัว dip
จริง
สองอันเลย
ไทย นั้นมันสเปคไทยแลนด์เลยว่ะ Thailand special
แล้วมันไม่เลี่ยนเลยมันไม่แล้วมันไม่ต้องจิ้มไอ้ปกติมาเนี่ยมากินพวกไอ้สเต็กเนี่ยจะจิ้ม วาซาบิไม่อันนี้ไม่จิ้มเลย
อันนี้ไม่จิ้มเลย
จิ้มสองนี้อยู่เลย
อยู่ยาวตลอดคอร์ส
จบ เออจบจบจบเลย
ส่วนพี่ว่ามาอันดับแรกโรยเกลือก่อน
นะ
โรยเกลือเสร็จแล้วก็จิ้มยูสุโคโชปงสึมันก็ได้แบบเค็มปุ๊บแล้วก็มี
ตัดเปรี้ยว
แบบหวานเปรี้ยวหรือว่าใส่เกลือก่อนฮะแล้วก็จิ้มซอสหอมใหญ่
นะ
ก็อร่อยมาก
สรุปจะเลือกไหมว่าชอบอันไหนมากสุด
มันสองอันที่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันไม่ได้มันเนี่ย
ไม่ได้เลยฮะ
สองอันนั้นเออ
แล้วถ้ามองว่าถ้าถามว่าแล้วเดินเข้ามาเดินเข้าร้านเลือกได้อย่างเดียวจะเลือกอะไร
ยูสุโคโชปงสึ
โอเค แม่งก็
<laughs> กับเกลือ ไงอ่ะ
แต่ถ้าถามบูม เลือกได้อย่างเดียวแล้วสมมติเลือกได้อย่างเดียว
ก็อร่อยเนาะ
Kiwamiya meat sauce เนี่ยอันเนี้ย สีดำๆเนี่ยอันเนี้ยบูมว่าดีมากเลย to be fair คือไอ เนื้อมันอร่อยอยู่แล้ว
อืม
มันมีกลิ่นมีอะไรที่ดีอยู่แล้วมันแบบแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะกินเปล่าๆยังอร่อยเลยรสชาติ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าไอ้ข้าวสองอันอ่ะไม่ต้องสั่งก็ได้กินข้าวเปล่าอ่ะอร่อยแล้ว
ก็ที่อยู่ในเซ็ตก็อร่อยแล้ว
ข้าวเปล่าที่อยู่ในเซตอร่อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ยกเว้นอยากลองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะแต่แค่เหมือนว่า portion มันใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันราคาก็ไม่ถูก300กว่าบาท ถ้ามันมามันต้องเหมาะกับ sharing มากกว่า
อืม
จบเรียบร้อย Kiwamiya เซ็นทรัลพาร์ค Bangkok
ชั้นห้า
คิดว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองแนะนำนะ แนะนำว่าควรจะมาลองสักหนึ่งรอบ โดยเฉพาะสายที่ชอบ hamburg ชอบเนื้ออะไรพวกเนี้ย
ใช่
รู้สึกว่าเป็นร้านที่ ก็คุ้มค่าการต่อคิวอยู่เหมือนกันนะ
อืม รอคิวนิดนึงแต่ว่าสนุก
แต่ตอนที่คลิปนี้ออกไปหรือตอนที่คุณดูคลิปนี้อยู่อะไม่รู้ว่าคิวมันยาวแค่ไหนแล้วพูดตามตรง
ตอนนี้คือน่าจะลงประมาณเดือนไหนเดือนตุลาอะไรเงี้ย
คลิปนี้น่าจะลงประมาณตุลา แต่ว่าคิวมันก็จะ run ไปถึง
ไปอีก
December แล้วคิดว่าณจุดนั้น จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวกับบูม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย